ชีวประวัติพระสุจิณโณ หลวงปู่แหวน ตอนเปรตที่นาหมีนายูง ระหว่างอยู่ที่นาหมีนายูงวันหนึ่ง พระอาจารย์ใหญ่พูดว่าที่ถ้ำใกล้ฝั่งโขงนั้นมีเจ้าของอยู่ จึงบอกหลวงปู่แหวนให้ไปลองพูดกับเขาดู เผื่อจะเป็นบุญเคยช่วยเหลือกันมา หลวงปู่แหวนจึงได้ไปพักอยู่บริเวณใกล้ถ้ำนั้น2 คืนผ่านไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากเสียงสัตว์ป่าที่ออกหากินเวลากลางคืน พอคืนที่3ขณะนั่งภาวนาอยู่ก็มีร่างกายกำยำใหญ่โตมายืนนอกถ้ำ ท่านเพ่งแผ่เมตตาไปให้ร่างนั้นก็ยืนเฉย ไม่แสดงกิริยาอาการรับรู้อะไรเลย อยู่สักพักก็หายไป วันต่อมาก็มาอีก เข้ามายืนสงบอยู่อย่างนั้น หลวงปู่ก็แผ่เมตตาเจาะจงให้เขาอย่างที่เคยทำ คราวนี้เขาแสดงความยินดี จึงกำหนดจิตถามเขาว่า เคยทำกรรมอะไรมา ได้คำตอบว่า ตอนเป็นมนุษย์ เขาเป็นนักเลงไก่ชน เที่ยวตีไก่อย่างโชคโชน ตายแล้วจึงมาเป็นเปรตอยู่บริเวณถ้ำนี้ หลวงปู่กำหนดจิตถามไปว่า ทำไมไม่สละถ้ำไปที่อื่น ได้ความว่าเขาหวงสถานที่ เพราะป่าบริเวณนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปตัดต้นไม้ เพราะเขาแสดงเดชให้คนกลัวบ่อยๆ คนจึงเอาไก่ เอาหัวหมู เอาเหล้ามาเซ่นไหว้อยู่เนืองๆ เขามีอาหารจากการเซ่นไหว้นั้นจึงไม่ยอมไปจากที่นั่น หลวงปู่พยายามแผ่เมตตาชี้แนะ แต่เขาไม่ยอมหนีไป เป็นอันว่าหลวงปู่แหวนไปทรมานเปรตเจ้าของถ้ำไม่สำเร็จ จึงได้กราบเรียนให้หลวงปู่มั่นทราบ ภายหลังหลวงปู่มั่นท่านได้มาแผ่เมตตาให้เขา แล้วบอกให้เขาไปหาที่อยู่ใหม่ ปรากฏว่าคืนที่เขาเคลื่อนย้ายที่อยู่นั้น เวลาดึกสงัด ขณะที่หลวงปู่มั่นนั่งสมาธิแผ่เมตตาให้ เขาได้ย้ายที่ออกไป เกิดเสียงสะเทือนไปทั้งป่า พอรุ่งเช้าชาวบ้านมาถามว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรดังมาก หลวงปู่มั่นไม่ตอบ เพียงแต่หัวเราะ แล้วพูดกับชาวบ้านว่า ใครจะเอาไร่เอานาก็เอาเสีย เจ้าของเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว ต่อมาไม่นาน พื้นที่บริเวณนั้นจึงกลายเป็นไร่นาแต่นั้นมา ที่ใดประชาชนเข้าไปจับจองไม่ได้ เขาก็นิมนต์พระกรรมฐานเข้าไปอยู่ก่อน แล้วพวกชาวบ้านจึงตามเข้าไปบุกเบิกจับจองเอาทีหลัง เพราะที่ใดที่เจ้าของที่ดุร้าย เมื่อมีพระกรรมฐานเข้าไปแผ่เมตตาให้แล้ว ประชาชนเข้าไปทำไร่ทำนา ก็ไม่มีอันตรายต่อไป